เมื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจสิ้นสุดลงนะครับ ผมก็ได้มีการเร่งเดินหน้าในเรื่องของแผนปรองดอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ใน ทั้งห้าข้อเนี่ยครับยังมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่นเรื่องใหญ่ที่สุดที่จะต้องใช้เวลานานที่สุดก็คือเรื่องของการปฏิรูปประเทศไทยที่มีปัญหาในเรื่องของความเหลื่อมล้ำในทางสังคมในทางเศรษฐกิจและเรื่องอื่นๆมีความคืบหน้าไปมากครับที่ปรึกษาของผม สองท่านนะครับคือคุณอภิรักษ์โกษโยธินคุณหญิงสุภัตรามาสดิตได้เข้าทำงานเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง แนวทางที่เราจะทำต่อจากนี้ไปนะครับก็คือว่าประการแรกเลยจะมีโครงการในเรื่องของการสำรวจความต้องการของพี่น้องประชาชนเพื่อจัดลำดับความสำคัญและรับฟังความคิดเห็นที่เกี่ยวข้องกับการที่จะแก้ไขปัญหานี้หรือการปฏิรูปประเทศ ซึ่งทำหลายรูปแบบครับรูปแบบหนึ่งก็คือจะมีการทำลักษณะของการสำรวจหรือการสัมมโน ความต้องการนะครับโดยอาศัยความร่วมมือจากบรรดาสำนักที่สำรวจความนิยมหรือความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนอยู่เป็นระยะระยะมารวมกันนะครับทำเป็นการสำรวจในระดับชาติ ซึ่งตรงนี้ก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับควบคู่ไปกับการจัดเวทีคู่ขนานตามเวทีต่างๆเพื่อเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มให้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะครับขณะนี้การเตรียมการในทั้งสองส่วนนี้เดินหน้าไปมากนะครับคาดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเริ่มต้นกระบวนการนี้อย่างเป็นทางการได้ ส่วนผู้ที่จะมาเป็นผู้รับผิดชอบนะครับดูแลภาพรวมของโครงการนี้เนี่ย จะให้ทางภาคประชาชนซึ่งได้เริ่มต้นทำงานในเรื่องนี้ครับเป็นผู้เสนอมานะครับว่าอยากที่จะให้บุคคลที่เป็นที่ยอมรับนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดนะครับเข้ามาดูแลในเรื่องนี้รัฐบาลพร้อมที่จะให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็จะทำหน้าที่ไม่ชี้นำครับแต่จะอำนวยความสะดวก แล้วก็ให้กลไกต่างๆของรัฐบาลนั้นขับเคลื่อนเพื่อตอบสนองเป้าหมายทางด้านนี้ สำหรับในส่วนถัดมานะครับก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาการสื่อสารมวลชน นะครับตรงนี้ผมได้มีการ พูดคุยกับทางคณบดีคณะนิเทศศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ซึ่งมีความคิดที่จะทำโครงการลักษณะนี้อยู่แล้วก็จะทำงานร่วมกับบรรดาองค์กรวิชาชีพสื่อต่างๆซึ่งได้เคยมาพบผมก่อนหน้านี้และมีข้อเสนอเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้สื่อสารมวลชนนั้นมีเสรีภาพในการแสดงออกแต่ในการใช้เสรีภาพนั้นเนี่ยครับไม่สร้างความขัดแย้งไม่สร้างความเกลียดชังแล้วก็ไม่นำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงอีกนะครับตรงนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับท่านคณบดีแล้วแล้วก็ท่านก็กำลังกลับไปที่จะดำเนินการเพื่อที่จะดูเพิ่มเติมนะครับว่าจะวางรูปแบบในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรซึ่งก็คาดว่าสัปดาห์หน้าก็จะมีความชัดเจนเช่นเดียวกัน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาปมปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็เรื่องของกฎหมายต่างๆนะครับก็ได้มีการทาบทามท่านอธิการบดีของนิด้านะครับอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์นะครับซึ่งก็ได้ตอบรับแล้วก็ขณะนี้ได้ไปรวบรวมนักวิชาการจากคณะนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์นะครับแม้กระทั่งเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อเข้ามาดูในประเด็นนี้ ส่วนเรื่องการสอบข้อเท็จจริงนะครับขณะนี้มีการทาบทาม บุคคลที่จะมาเป็นประธานอยู่นะครับแต่เนื่องจากว่าการตั้งคณะกรรมการเนี่ย ต้องการที่จะให้มีความครบถ้วนนั่นก็คือว่าทุกฝ่ายจะต้องให้การยอมรับคณะกรรมการชุดนี้นะครับบุคคลที่รับการทาบทามขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งครับในการที่จะไปดูและก็รวบรวม เพื่อที่จะให้คณะกรรมการชุดนี้ประกอบไปด้วยทุกฝ่ายอย่างแท้จริงนะครับมิฉะนั้นแล้วถ้าหากคณะกรรมการชุดนี้ตั้งขึ้นมาไม่ได้รับความเชื่อถือในเรื่องของความตรงไปตรงมาความเป็นกลางก็อาจจะเป็นปมปัญหาในการขัดแย้งต่อไปได้นะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้มีการปรึกษาหารือต่อเนื่องแล้วก็ได้พูดถึงบุคลากรฝ่ายต่างๆนะครับที่คิดว่าจะทำให้คณะกรรมการชุดนี้สามารถมีความเป็นอิสระอย่างแท้จริง ขณะเดียวกันครับรัฐบาลให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะครับกับองค์กรอิสระซึ่งจะเข้ามาสอบข้อเท็จจริงในเหตุการณ์ก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน แห่งชาตินะครับซึ่งมีการตั้งคณะทำงานในเรื่องนี้แล้วก็ทราบว่ามีการทำงานคืบหน้าไปตามสมควรนะครับจากข่าวสารที่ออกมาขณะเดียวกันครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็ได้รับเรื่องที่ทางสมาชิกฝ่ายค้านไปยื่นร้องให้มีการสอบสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าบุคลากรในรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการ เกี่ยวกับการชุมนุมทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหลักประกันเช่นเดียวกันว่าการหาข้อเท็จจริงต่างๆออกมานะครับแล้วก็แน่นอนถ้าข้อเท็จจริงนั้นนำไปสู่ความจำเป็นในการที่จะต้องดำเนินการในส่วนใดของผมหรือของรัฐบาลนั้นเราก็จะเคารพแล้วก็ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นปัญหาปมปัญหาที่ได้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจตัวผม นะครับก็ต้องขอขอบคุณ เสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่ได้ให้ความไว้วางใจผมนะครับผมก็ขอเรียนครับ ว่าเมื่อเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วสิ่งที่ผมตั้งใจก็คือว่าจะเร่งฟื้นฟูและก็ผลักดันเรื่องของแผนปรองดองให้เร็วที่สุดนะครับ บางเรื่องอย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่าคงไม่สามารถเสร็จสิ้นได้ในรัฐบาลนี้แต่ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับเมื่อแผนตรงนี้เดินหน้าไปได้ระดับหนึ่งสังคมมีความมั่นคงนะครับการตัดสินใจทางการเมืองนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เรากลับมาพิจารณานะครับเพราะว่าผมก็ต้องการที่จะหาทางออกให้กับประเทศที่เหมาะสมที่สุดแต่ระหว่างนี้ครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลนั้นจะต้องสามารถบริหารบ้านเมืองเพื่อผลักดันแผนฟื้นฟูและแผนปรองดองให้เป็นรูปธรรมได้แล้วก็ต้องยอมรับครับว่าแม้ว่าสถานการณ์ต่างๆเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้น นะครับแต่ว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายและความมั่นคงนั้นยังดำรงอยู่นะครับเราก็กำลังมีการทบทวนไป ในเรื่องของความเหมาะสมในการยกเลิก ภาวะฉุกเฉินนะครับตามพื้นที่ต่างๆอย่างที่เคยได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบแล้วว่าจะประเมินจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่จะคอยรายงานมาเป็นระยะระยะว่าเหมาะสมที่จะเลิกเมื่อไหร่ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยครับต้องการอาศัยการทำงานของรัฐบาลที่มีความเป็นเอกภาพ